มาถึงข่าวที่ไม่ได้หนักใจใคร แต่หนักใจดิฉันในการโปรยข่าว นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้พี่พิงค์นะคะ
อ่ะ
ต้องอ่านเป็นภาษาไทยกลางไปก่อนเนาะ
นั่นน่ะสิคะคุณผู้ชมคะจริงๆคุณบกของดิฉันเขาบอกว่าให้ดิฉันอ่านเป็นภาษาอีสานจะพยายามสุดความสามารถนะคะเดี๋ยวไปดูข่าวนี้กันค่ะ มาเบิ่งของดีเมืองน้ำดำกันค่ะคุณผู้ชมเคยได้ยินบ่ค่ะกับผักสาบนะคะหรือว่าบางบ่องนี่เขาเอิ้นว่าผักอีนูนนะคะผักพื้นบ้านค่ะที่หายหน้าหายตาไปโดนโดนค่ะจนผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยเพิ่นยังบ่รู้จักเลยค่ะเพิ่นงงกันหมดเลยค่ะแต่มื้อนี้ค่ะฟื้นคืนชีพกลายเป็นพืชเศรษฐกิจกิโลกรัมละแปดสิบบาทพะนะนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นผักยังไงค่ะ ตอนนี้ขออนุญาตขำตัวเองก่อนเลยนะคะโอเค ตามในภาพข่าวตอนนี้เลยนะคะที่เห็นอยู่นี้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยล่าสุดเลยค่ะที่เมืองน้ำดำกาฬสินธุ์นะคะกำลังฮิตกันมากอะเป็นผักนะคะที่เกือบจะถูกลืมไปแล้วแต่ตอนนี้ค่ะกลายเป็นพืชทำเงินกิโลเนี่ยเฉียดร้อยนะคะแถมเจ้าของร้านอาหารค่ะไอเดียเก๋ที่กำมะลาไสยนะคะเขาจัดทำเมนูยำสาบสาวนะคะกับตำบักสาบค่ะมายั่วคนรักสุขภาพงานนี้แซ่บลืมอายุไปเลยค่ะ
ซึ่งความแปลกมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือนักข่าวเราเนี่ยลองเอาผักสาบไปถามผู้สูงวัยแถวบ้านนะคะ อายุ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วเมื่อเมื่อสักครู่นี้ค่ะ คุณยายมองแล้วก็มองอีกทำหน้างงบอกว่ามันคืออหย่างน้อนี่
ค่ะ อืม
ไม่เคยเห็นนะคะ
ค่ะ
คนแถวนี้ก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ยมันคือไม้เถาเลื้อยในป่านะคะ
อ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยพรานป่าเรียกว่าเครือน้ำ เวลาหิวน้ำก็ตัดเถามาขอน้ำกินได้เลย อ่ะแต่วันนี้มาอยู่บนโต๊ะอาหารนะคะที่ครัวนายโจค่ะ
อืม
เจ้าของก็คือคุณอนุชาจันทศรีหรือว่าพี่โจนะคะ อายุ ห้าสิบ ปีนะคะ เป็นคนขยันค่ะ กลางวันขายเหล็กตกเย็นเปิดคาเฟ่นะคะ
อืม
นี่เลยพี่โจแกก็เลยโชว์ฝีมือทำยำสาบสาว
ค่ะ
ชื่อนี้ไม่ได้หมายถึงกลิ่นตัวสาวนะ แต่ว่าหมายถึงลูกผักสาบที่ยังอ่อนๆรุ่นสาว
ค่ะ
เอามาลวกแล้วก็ยำใส่กุ้งใส่หมูสับ รสชาติเปรี้ยวหวานลงตัว
อ๋อ
ส่วนอีกเมนูก็คือตำบักสาบ ใส่พริกแห้ง ใส่น้ำปลาร้านัวๆโขลกให้เข้ากัน พี่โจบอกว่าประโยชน์มันเยอะมาก ทั้งขับเลือด ต้านมะเร็ง แล้วก็ช่วยย่อยอาหารด้วยค่ะ
โอ้โหน่าทานมากๆเลยนะคะ
ป๊าดเป็นตาแซ่บ
อีหลีค่ะใครก็ได้ซื้อมาฝากหน่อย
<laughs> ยำสาบสาวว่ะสัน
นะคะอ่ะต้องลองให้ได้เลยนะคะส่วนใครที่อยากลองนะคะสำหรับรสชาติของผักตัวนี้ที่เขาบอกว่าหายไปนานเหลือเกินนะคะ
อ่ะ ค่ะ อืม
กลับมาแล้วนะคะก็แวะไปเลยนะคะที่ครัวนายโจนะคะซึ่งอยู่ที่เส้นทางของกำมะลาไสยคล้องชัยกาฬสินธุ์นะคะเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เที่ยงจนถึงสามทุ่มเลยค่ะโทรไปจองกันก่อนได้เลยนะคะที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด เก้า สอง สาม เก้า ห้า นะคะบอกก่อนเลยนะคะว่าของดีมีน้อยต้องสั่งจองล่วงหน้านะคะก็ถือว่าเป็นการอุดหนุนพืชเศรษฐกิจใหม่ของบ้านเราด้วยนะคะ
อ่า นี่ อันนี้ก็คือเมนูตำบักสาบนะคะ
อ๋อ
นี่เมื่อนี่ก็คือใส่นี่ไง
อ๋อ
ผักตัวนี้ลงไปนะคะ เขาเอิ้นผักยังเกาะ
จริง
พี่พิงว่าอะไรนะเมื่อกี้
<laughs> มัวแต่ขำตัวเองอยู่
เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกาศข่าวดิฉันด้วยนะคะ
อ่า อ่ะเจอแล้วเจอแล้วผักอีนูน
โอ้ยน่ากินมากเลยพี่พิงค์
<laughs> นั่นน่ะสิคะ
ตอนนี้ก็คือน้ำลายสอแล้วนะคะ
คือเห็นเป็นยำเป็นตำเป็นอะไรมานี่คือแบบ
อืม
คุณขาสาวอีสานอย่างเราที่พูดอีสานแบบกระเทิน
<laughs> เนี่ยค่ะ มีคนถามว่าบกคือใครนะคะ คุณโจอี้นะคะ
ค่ะคุณโจอี้สีเมืองขอนนะคะ
ก็เนี่ยแหละค่ะ อยากให้ผู้ประกาศอ่านข่าวภาษาอีสานนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมเห็นมากนะคะตัวสีแดงให้โปรอีสานอ่านไม่ได้นี่คือแบบ
จะถูกทำโทษ